สวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel เด้อจ้าเนาะ มื้อนี้แม่เพ่นก็มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel อีกแล้วค่ะ ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน
อาสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน
ก่อนแต่ยาขวัญนั่นล่ะ
เอาสวัสดีจ้า
นี่ค่ะ
สวัสดีจ้าเร็วๆเอาสวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเนาะ
ก่อนจะเล่นสวัสดีจ้าก่อน
เล่นกับย่าอยู่นั่นล่ะ
อืมเอาสวัสดีจ้าจ้า
สวัสดีย่า ย่าสวัสดีเอฟ
เอาสวัสดีจ้า
ซีด้วยคำแพงสวัสดีเอฟซีด้วย
สวัสดีจ้า เออ
อืมเอาบ๊ายบายสิไปใส
เออไป bye bye
่
bye bye แล้วสวัสดีแล้ว bye bye
<laughs>
สวัสดีแล้วอืม
เอาบอยเต็มสุดแท้ยาเจ้าสิไปใส่เจ้าคือเต็มสุดค่ะแท้
อืม
อากาศร้อนเนาะ
มือบ้านนี่แหละ
อากาศร้อนแดดแห้ง
มือไปทำงาน ทำงานบ้านให้ยาย
ย่าขวัญย่านหน้าดำใส่หมวก
ทำ ร้านใส่ให้เดี๋ยวนี้ ถอดออกแล้วร้านเอามาใส่ให้
<laughs> คำแพงเอาไปใส่ให้คำแพงมันกวนเด้
ทำแพงมาใส่ให้
<laughs> นะขี้ดื้อนะมึนอัน เอฟ ซี ว่าคำแพงแกงส้มเพิ่นว่าเขาเจ้าเว้าให้คำแพงแกงส้มมันดื้อหลาย อิหยังวะคำแพงนี่
นั่น
อืม
ข้านไปนั่น
ก็คลิปนี้เนาะค่ะ แต่ว่าแม่เพ่นจะบ่เอาของแนวทางฮานอยยาขอนลงเทื่อเนาะคลิปนี้จะเอาของพี่ประหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชลงไหก่อนเนาะค่ะ ของยาขวัญแม่เพ่นจะเอาไปลงกับของปูสี่ศูนย์นะคะ เอฟ ซี รอของปูสี่ศูนย์มากอะจะเอาลงพร้อมของปูสี่ศูนย์ค่ะยาขวัญแล้วแล้วยาขวัญฝันดีบ่มื้อนี้เมื่อคืนนี้
ฝันดีเด้อมื้อนี้
บ่
ฝันดีคือมื้อนั่นน่ะ
อ๋อ
มื้อที่เขาจังเขาสองร้อยบ่ว่ามื้อน่ะ
ค่ะ
ฝันดีแบบเดียวกันเลยกับมื้อนั้นเลย
เขาอีกแล้วเมื่อวานนี้ก็เขาแต่ว่าบ่ได้บ่ได้เนาะเมื่อวานนี้บ่ได้ลงให้
ว่านเขา เขาสองน้อย
เห็นบ่อันคำแพงไปหยิบเอาอันฮานอยเจ้ามือก่อนมาสี่ให้ เอฟ ซี เมื่อวานนี้สามสอง สี่สามสองให้ เอฟ ซี ตรงกับเลขฝันของอาจารย์สวัยเลย ก็เลยแต่ว่าเพ่นบ่ได้ซื้อ
ว่านเขา
<laughs> มือสิถือเพิ่นบ่ซื้อนะ
มือว่า มือว่าถือผันซื้อเต้
เออ คำแพงก็สี่ไปมั่วเฮ็ดให้แม่บ่เชื่อใจสี่สองสามโตละสี่โต บัดสุดท้ายสี่ตัวเดียวสามสองเพิ่นว่า
แต่ว่าแต่ว่าฝันแบบนี้ญาติเลขนี้ต่อต่อกัน
เพราะว่ามันบ่ตองหลายมื้อแล้วเนาะอาจจะเบิ้ลก็ได้
ฝันแบบเก่าแหม
คำแพง อย่าเสียงดังหลาย เฮ้ยเสียงหยัง เฮ้ย นี่เนาะ เพิ่นก็ว่ามันจะอาจจะตองเพราะว่ามันบ่ตองมาหลายมื้อเนาะบ่เบิ้ลมาหลายมื้อแล้ว มาไป
ฝันบ่เห็นผู้ชายจักคนเห็นแต่แม่หญิงล้วนๆคิดว่าสิมี
บ่จะมีสี่มื้อนี่ มีสี่บ่
ฝันแบบนี้เลขคือตอก
เนี่ย ย่าขวัญว่าเคยฝันแบบนี้เคยมีตองเนาะแต่แต่ว่าผู้ใด อันสายรูดสายวิ่งให้รูดเบิ้ลเนาะแม่เนาะ เนาะ เพราะว่ามันบ่เบิ้ลมาหลายมื้อแล้วสองสามมื้อแล้ว มันอาจจะเบิ้ลก็ได้เนาะเพราะว่าฮานอยมันจะชอบออกเบิ้ลแล้วก็ชอบออกตัวเก่าเนาะ
แม่น เห็นบ่ อันมื้อน่ะออกเฉพาะกิจ
แม่น
สองเจ็ดก็เลขได้มาเจ็ดหกสองเจ็ดหก
อิหยังลูก
กับสามสองมาออกหมู่บ้านนี่หมดเลยเลข
ค่ะ ค่ะ
ได้ไหมน่ะ
นี่เนาะ ก็
สามสามสี่กับเขา
ฟังยาขวัญเว้าก่อนเนาะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งแนวทางของ สามเซียนก่อนเนาะก็คือของพี่พหัสของเซียนเชียงใหม่ของเซียนโคราชเนาะเพราะว่ามีหลายเจ้าแล้วเนาะคลิปนี้ก็จะเอาของยาขวัญไปลงพร้อมของ ปูสี่ศูนย์เนาะค่ะ ว่าของปูสี่ศูนย์จะได้ตัวใดเนาะถ้าของปูสี่ศูนย์บ่มาก็จะเอาของยาขวัญเออยาขวัญลงให้ เอฟ ซี คนเดียวนะคะ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำแพง Channel ให้ด้วยเด้อค่ะผู้ใดมักแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะเข้ามากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เนาะค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่เพนด้วยเพื่อในการทำคลิปแล้วก็ หาแนวทางดีๆเด็ดๆเนาะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งสองทุกๆมือค่ะ อย่าให้ยาขวัญคุยโทรศัพท์ก่อนเนาะแม่เพ่นจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งแนวทางของ โอ้ <laughs> คำแพงทวงโทรศัพท์ยาโอ้วันนี้
แจ้งน่ะ
คำแพงคือเฮ็ดหน้างงแท้ จับน้องแน่ฝน นี่นะ
แล้ว เป็นนิ่งบ่ อยู่นี่ล่ะ นี่แค่นั้น
นี่นะ
คำแพง
มาเบิ่งแนวทางของสามเซียนกันก่อนเนาะ แล้วค่อยเอาของยาขวัญลงต่อนะคะ
อยู่ไสกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ไส
เอฟ ซี
มาแล้ววะ ว่าแม่มาเพิ่น
นี่ค่ะของเมื่อวานนี่ค่ะ เอฟ ซี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของเมื่อวานนี่เนาะ
ต้องแล้วแล้ว
ของเซียนเชียงใหม่เข้าแค่ตัวรูดสองตัวเดียวนะคะ เอฟ ซี เข้าแค่ตัวรูดนะคะนี่ค่ะ
เราซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้กินมาสั่ง
ส่วนของเซียนโคราชก็เข้าสองเจ็ดน้อยพิเศษนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะสองเจ็ดนะคะ ถ้าผู้ใดรูดก็จะได้สองน้อยเนาะค่ะ ส่วน ของพี่ผาดเมื่อวานนี้เข้าหนึ่งเข้าแค่ตัวรูดเนาะจับคู่บ่เขาเพราะว่ามันออกหนึ่งหาเนาะค่ะแต่ว่าหนึ่งซีไปออกน้อยเฉพาะกิจเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะของพี่ผาดเมื่อวานนี้ค่ะ เอาของเมื่อวานนี้ได้ไปแล้วค่ะมาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยค่ะมื้อนี้มีทั้งลาวมีทั้งฮานอยเนาะค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าแม่เพ่นเอาฮานอยขึ้นให้ก่อนเนาะค่ะแล้วก็จังมาต่อที่ลาวเนาะค่ะ นี่ค่ะฮานอยของพหัส channel วันนี้ค่ะ วิ่งรูดสามกับแปดเน้นที่สามรองแปดนะคะ ฮานอยของพหัส channel วันนี้วิ่งรูดสามกับแปดเน้นที่สามรองแปดนะคะตัววิ่งตัวรูด จับคู่ให้สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าค่ะ แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่แล้วก็แปดศูนย์เนาะค่ะเน้นที่สามหกแปดหนึ่งสามแปดสี่แปดเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะแนวทางฮานอยของพหัส channel เด้อค่ะให้ทุกท่านคลิปครับแคปหน้าจอเด้อค่ะเว้าผิด ข้าวสิเว้าหลายเนาะ <laughs> ให้ เอฟ ซี ทั้งสองแคปหน้าจอเด้อจ้า แนวทางฮานอยของพหัส channel นะคะ ตามนี้นะคะ ได้ของพหัส channel ไปแล้วค่ะแนวทางฮานอยก็มาต่อที่ของ เซียนเชียงใหม่กันเลยนะคะเซียนเชียงใหม่กันเลยค่ะนี่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ค่ะ ฮานอยวิ่งรูดหนึ่งกับสามเนาะ เน้นที่หนึ่งรองสามตัววิ่งตัวรูดเน้นที่หนึ่งรองสามกระจับคู่ให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าสามศูนย์สามสามสามหกสามเก้านะคะ เซียนเชียงใหม่เน้นให้ที่หนึ่งสามแล้วก็สามศูนย์หนึ่งเก้าแล้วก็สามเก้านะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจากแนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่นะคะ ตามนี้เนาะค่ะ ได้ของเซียนเชียงใหม่ไปแล้วค่ะมาเบิ่งต่อของ เซียนโคราชเนาะค่ะของเซียนโคราชให้มาวิ่งลูดห้ากับแปดนะคะห้ากับแปดเด้อค่ะ เน้นที่แปดรองห้าเนาะจับคู่ให้หาหนึ่งหาสองหาสามหาสี่ค่ะแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ค่ะเน้นที่ห้าหนึ่งแปดหนึ่งแล้วก็ห้าสี่แปดสี่เด้อจ้าเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเพี้ยนจะเอาให้แคปของสามทั้งสามอาจารย์กันเลยค่ะ ว่า ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้าเดี๋ยวเพี้ยนแปลงให้สวยๆนะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้าของ แนวทางฮานอยของสามเซียนก็คือเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชแล้วก็พหัส channel เนาะแคปหน้าจอเด้อค่ะอันนี้ก็คือแนวทางฮานอยของ สามเซียนนะคะแคปหน้าจอเด้อจ้า ได้ฮานอยไปแล้วแม่เพนก็จะพา เอฟ ซี มาเบิงลาวพัฒนากันต่อค่ะ นี่เนาะเอาออกค่ะ โอ้พี่สายใจบัน นี่ค่ะ วันนี้ค่ะ ลาวพัฒนาของเมื่อวันพุธเนาะเข้าแค่ตัวรูดเนาะค่ะ วันนี้พหัส channel ว่าแก้มือใหม่เนาะจะเข้าบ่เนาะเนาะบ่เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ จับคู่เนาะเข้าแค่ตัวรูดเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของพหัส channel เนาะวันนี้วิ่งรูดเจ็ดกับหนึ่งค่ะ เด่นเจ็ดรองหนึ่งจับคู่ให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสองเนาะค่ะ เอฟ ซี เน้นที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดสอง สามตัวก็มีสองเจ็ดสี่สองเจ็ดหนึ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอเนาะค่ะ ของพหัส channel ได้ไปแล้วค่ะ มาเบิ่งต่อของ เซียนเชียงใหม่กันเลย ลาวพัฒนาวิ่งรูดเก้ากับศูนย์เด่นที่เก้ารองศูนย์เนาะจับคู่ให้เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าค่ะศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนาะ เน้นที่เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าค่ะ ส่วนสามตัวเพิ่นให้มากก็มีหนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าห้าเด้อค่ะ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณากันเอาเนาะ ค่ะ ได้ของเซียนเชียงใหม่กันแล้วค่ะ มาต่อของ เซียนโคราชกันเลยค่ะเซียนโคราชได้มากอ่ะ วิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งนะคะศูนย์กับหนึ่งเด่นที่หนึ่งรองศูนย์จับคู่ให้ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกเนาะเน้นที่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกค่ะ ของเซียนโคราชเด้อค่ะลาวพัฒนาเนาะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาแคปหน้าจอน้ำกันค่ะ ของสามเซียนค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทาง ลาวพัฒนาของพหัส channel เซียนโคราชเซียนเชียงใหม่เนาะ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด้อค่ะ เอฟ ซี ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวย กับลาวและฮานอยวันนี้ ของช่องน้องคำแพง channel เด้อจ้าเนาะ ให้ทุกท่านโชคดี โชคหมาน ร่ำรวย แต่เงินแต่ทองเด้อค่ะเนาะ เอาตามนี้เนาะได้ตัวเลขไปแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเฮงๆรวยๆไปด้วยกัน กับ แนวทางฮานอยและลาวพัฒนาทุกๆวันเด้อค่ะ เป็นอย่างละลูก คือใส่เสียงแท้อย่าเล่น อย่าเล่น อย่าเล่นมันสกปรกเอาไว้กิน อย่าอมปากกา เอามาแต่ใส่ปากกายาขวัญได้น่ะเนาะ เอาน้ำน่อง เอาชี้ตัวเลขให้แม่หน่อยวันนี้จะออกตัวไหน ไปเอาไปเอาไปเอามาชี้ให้แม่หน่อยลูก เร็วๆพูนชี้นู่นนั่น
นู่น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  นู่น
ตัวเลขอยู่นู่นหนูจะเอาตัวไหนมาชี้มาชี้เลยชี้ให้แม่ด้วย
อม
เร็วๆคำแพงกี่ดื้อเอาเอาเอามาชี้ให้แม่เนี่ย
ไม่ตรงนี้
เออยามันมันจะเอาตัวใดก็ปล่อย มันเลือกแล้วสิเอาตัวใดนั่นเอามาหลายแท้ชี้สิเอาตัวใดเอามาชี้เบิ่งดู คือชี้แม่นแท้เมื่อวานนี้แม่บ่ได้ซื้อนำเลยอีหยังล่ะชี้แม่เอาชี้ดูหกศูนย์ชี้ชี้เร็วๆนี่ค่ะเนาะก็ให้เก้าเก้ามาอีกแล้วบ่เก้าอะไรห้าศูนย์ศูนย์ห้าอันนี้ก็สี่ศูนย์ห้าเออตบตบเอ้ยอย่าขีดปากลูกอย่าอมมันสกปรกให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเข้าไปสั่งตำไทยตำลาวที่บ้านหมวยรวยทรัพย์แปดแปดได้ทุกเมื่อนะคะเนาะไว้ใจได้เชื่อใจได้เนาะแม่เพนก็ใช้บริการอยู่ทุกๆวันนะคะลูกลูกอย่าเฮ็ดจังสั่นลูกหืมนี่เนาะแม่เพนก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกๆท่านสุขภาพโศกเอ่อสุขภาพแข็งแรงโชคหมานร่ำรวย <laughs> ให้ทุกๆท่านเดินทางไปทางใดแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อค่ะแม่เพ็ญก็ขอขอบคุณแล้วก็ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมีแต่ความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการเด้อค่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะคำแพงชี้ตัวไหนชี้ให้แม่หน่อยชี้ตัวไหนหนูชอบตัวไหนวันนี้บอซี่เนาะมื้อนี้เนาะเมื่อกี้เพิ่นเอาปากกาซี่แต่ศูนย์หาค่ะ เอฟ ซี จะออกบ่เนาะนะเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อคำแพงซี่ให้ศูนย์หาเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะตามนี้เนาะค่ะสวัสดีจ้า